สวัสดีครับ วิแคะหุ้น ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราก็จะมาดูหุ้น เดลต้านะลงหนักมากนะครับ เมื่อวานลง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ บ้านปูก็ หกเปอร์เซ็นต์ BBL KBank SCB PTTEP AOT CPALL HANA แล้วก็ True นะครับสำหรับใครที่มีหุ้นเหล่านี้เราจะ action กันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปดูหุ้นนะครับ เรามาดูที่เซ็ตก่อนนะ โอ้โห เมื่อวานเนี่ยเซ็ต แบบ ลงแบบ สามสิบ จุดนะครับ คือลงแบบ ขายไม่ขาย เออนะครับ ขายไม่ขายนะครับ กดให้มันหลุดเลยนะครับ หลุดแนว หนึ่งพัน สามร้อยแปดสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยละ คือแบบเด้ง เด้ง คือเด้งตามเทคนิคจริงๆนะครับ แล้ว ก็กดลงมาอีก แต่ในมุมมองผมเนี่ยมองว่า คือเขา เขากดเพื่อให้คนกลัว เพื่อให้คนกลัวนะครับ เนี่ย กดเนี่ย วันเดียว สามสิบ จุดเนี่ย เพื่อให้คนกลัวแล้วก็ขายหุ้นทั้งหมด เพราะว่าคนเสพข่าวมาเยอะไง ถูกไหม เสพข่าวมาเยอะนะครับ แล้วก็ให้กลัว แล้วก็แบบ เฮ้ย ขาย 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 พอเขาได้หุ้นคืนหมดก็ นั่นแหละ ก็อาจจะดึงขึ้นนะ ซึ่งคราวนี้เนี่ย ตอนนี้คือมันหลุดแนวฟิโบไปแล้วนะครับ หลุดแนวฟิโบไปแล้ว ก็คือตรงนี้นะ อ่ะ หลุดไปนะครับ คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หลุดไป แล้วก็มันก็จะมีมาที่ตรงนี้ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แต่ผมมองว่า มันไกลไปนะครับ เป็นไป ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปได้แหละ แต่ว่ามันไกลไป มันไกลไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ ยังไม่มองจุดนี้ เราจะไปดูฟิบโบที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ที่ time frame อื่นนะครับ เราไปดูที่ time frame มันนะ เราก็จะเห็นว่า อ่ะ time frame มันเนี่ย เดี๋ยวผมบอกลบเส้นออกก่อนแล้วกันนะ time frame มันเนี่ย คือนี่คือรอบนี้นะครับ อ่า รอบที่มันลงก่อนหน้าใช่ไหม แล้วก็มันขึ้นก่อนหน้าปุ๊บ เนี่ยย่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย time frame มันถ้าค่าฟิบโบมันมี คือมันมีตรงนี้ อ่ะ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ก็มองว่าอ่ะตัวนี้เป็นแนว แนวรับถัดไปแล้วกันที่ให้ไว้นะครับ ที่แบบแนวรับใหญ่ๆนะ แนวรับใหญ่ๆนะครับ แต่ แต่ก็มองว่ามันน่าจะเด้งได้แล้วนะ เออ ก็มองว่ามันน่าจะเด้งได้นะครับ ก็คือบริเวณ อ่าฟิโบที่ตรงนี้นะ ส่วนตัวก็ยังมองว่ามัน มันสมควรจะเด้งนะครับ แต่ว่าถ้าจะกดไปก็จะกดไปมา ลงมาประมาณเนี้ย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า นะ เพราะฉะนั้น ผมมองว่าโซนเนี้ย เป็นโซนที่ น่าเข้าเก็บ นะ เป็นโซนที่น่าเข้าเก็บหุ้นละนะครับ อืม อาจจะแบบเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปนะครับ ทยอยเก็บนะครับ แต่ว่าถ้าแบบหลับตาเก็บเลยนะ คือแบบถ้ามันลงมาถึงแน่ๆเนี่ย ใส่เลยนะครับ ตรงเนี้ย เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นแนวฟิบโบซ้อนกันสองแนวเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แต่มองว่ายังไม่น่าจะลงไปถึงตรงนั้นนะครับ น่าจะอยู่โซนนี้แหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โซนนี้เป็นโซนทยอยเก็บหุ้นนะครับ ไม่ใช่ โซนที่ขายนะ ถ้าสมมติว่าใครที่ติดหุ้นอยู่กำลังเนี่ย โอ้ เอาไงดีนะ อะไรเงี้ย คือมันผ่านช่วงนั้นไปแล้วนะครับ คุณควรจะขายตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือแบบมันเป็นโซนเด้งนะ มันเป็นโซนเด้งนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ติดหุ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูหุ้นที่ ลงแรงมากนะ เมื่อวานนี้ลงไป สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวเดลต้าเนี่ย เดลต้าลงมาถึงโซนเก็บหุ้นละ <coughs> โซนเก็บหุ้นนะครับ นี่เห็นไหม คือโซนนี้เลย คือโซนนี้เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม ติดตรงเนี้ย นะครับ เป็นโซนเนี้ย นะ ถ้าใครจะเก็บก็คือตรงนี้แหละ นะครับ บริเวณ เจ็ดสิบ บาทถึง เจ็ดสิบห้า บาทโซนเนี้ยเก็บไว้ นะครับ ประมาณนี้นะ อืม เพราะว่ามันมี ทำไมถึงให้เก็บมีโอกาสเด้ง เพราะว่ามันมีแนวรับบริเวณตรงนี้ ถูกไหม มันมีแนวรับนะครับ ก็เป็นเด้งตามเทคนิคนะ เด้งตามเทคนิค โอเคนะครับ สำหรับเดลต้าใครที่มี ไม่ควรขายแล้วแหละ ตอนนี้ไม่ควรขายแล้วนะครับ ก็คือ ควรจะถัวเพิ่มนะ <laughs> ตัวนี้นะ ซื้อ ซื้อเพิ่มเพื่อแบบลด ต้นทุนลงมานะครับ เพราะว่ามันถึงจุดแนวรับสำคัญแล้ว ที่มันจะเด้งนะ โอเคนะครับ เจ็ดสิบ บาทห้าสิบสตางค์ เจ็ดสิบห้าบาทคือโซนนี้นะ ก็ถัวกันไปนะครับ ถัดมาบ้านปู อ่ะ ตัวนี้บ้านปูคือ เราก็ได้บอกไปแล้วว่ามัน มัน จบรอบขาเด้งไปแล้วเนาะ จบรอบขาเด้งขานี้ไปแล้วนะครับ มันลงต่อเห็นไหม มันก็ตามที่ เอ่อ ได้เคยวิเคราะห์กันมานะครับ เห็นไหม ทำ ทำ pattern ขาลงชัดเจนนะ pattern ขาลงชัดเจน เพราะฉะนั้น คราวนี้เนี่ย ถ้าเราจะมาแบบว่าเฮ้ย มันไม่น่าเจ๊งหรอกบ้านปูอะไรเงี้ย เราจะเก็บตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้คร่าวๆนะ ถ้าจะเก็บนะครับ เราวัดจากตรงนี้มาตรงนี้ ถ้าจะเก็บบ้านปูคือเก็บแถวๆนี้ เนี่ย หกบาทสิบนะครับ หกบาทสิบสตางค์ สามบาทคงไม่ถึงหรอกมั้ง แล้วก็ไม่อยากให้ถึงเนาะ แนวต้านก็อยู่ตรงนี้ เนี่ยโซนหกบาทครับ ถ้าจะเก็บเขาจริงๆนะ รอที่หกบาทนะ สำหรับใครที่มีหุ้นนะครับ ใครที่มีหุ้น ถ้าคุณติดแถวๆเจ็ดบาท เจ็ดบาทเก้าสิบอะไรเงี้ย ขายออกก่อนก็ได้นะ อืม เจ็ดบาทเก้าสิบ แปดบาทอะไรเงี้ย โซนเนี้ยเพราะว่า ถ้ามันลงมา สมมุติคุณติดตรงนี้ใช่ไหม มันลงมาเนี่ย คุณโดนยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ นะครับ ถ้าขายตอนนี้นะ มันก็นิดหน่อย นะครับ ถ้าขายตอนนี้ถ้าคุณติดแปดบาทใช่ไหม แปดบาท เจ็ดบาทสามสิบ โดนแปดเปอร์เซ็นต์ เออ แล้วคุณค่อยมารอรับแถวๆเนี้ย แถวๆหกบาทนะครับ อันนี้เป็นมุมมองนะ จากกราฟเทคนิคนะครับ เป็น guideline นะ เพราะว่ามันยังลงได้อีก อืม มันยังลงได้อีกนะครับ ดังนั้นคือถ้ามันเรารู้ว่ามันยังลงได้อีกเนี่ย เห็นไหม ลายใหญ่เนี่ย มันยังมี gap ตรงเนี้ย สีเหลืองๆตรงเนี้ย ให้กดลงมาได้อีก เห็นไหม ถ้ามันจะเด้งเนี่ย เพื่อนๆนักลงทุนสังเกตนะ มันต้องกดลงมาจนแบบสีเขียวเต็มเต็มแท่งเลย เห็นไหม เหมือนช่วงเนี้ยมันกดลงมาเต็มแท่งแล้วมันก็เด้ง นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ยังไม่น่าเด้งนะ จากกราฟเทคนิคคือยังไม่น่าเด้ง คือหนึ่งคืออยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยเป็นแนวโน้มขาลง สองคือแท่งราคาเป็นสีแดงนะครับ มีโอกาสลงต่อ สามคือไม่มีเงินสีแดงแบบนี้ ไม่มีเงินแบบนี้ ก็มีโอกาสลงต่อนั่นเองนะครับ สำหรับบ้านปู ถ้าติดแถวแถวแปดบาท เก้าบาท แปดบาทสิ แปดบาท เจ็ดบาท เก้าสิบเนี่ย ขายออกก่อน แล้วมารอที่หกบาทนะ ตัวถัดมา บี บี แอล เราก็ เป็นไปตามที่เรา อ่านกราฟไว้นะครับ เราอ่านกราฟว่าเฮ้ยเขามีโอกาสลงต่อนะอ่ะก็ตามนั้นนะครับสำหรับ บี บี แอล นะ คนที่ขายก็ รอดตัวไปนะครับ คนที่ขายก็รอดตัวไป แต่คนที่ยังไม่ขาย นะครับ คนที่ยังไม่ขายก็ นั่นแหละ ลุ้นว่า เอ้ย ฉันถือลุ้นนะ หลุดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าต้องยอมนะ หลุดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าต้องยอมนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถัดมา KBank เป็นตัวที่ เรามองว่าเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยมีเงินเข้านะครับ มีเงินเข้า เพราะฉะนั้นเมื่อวานที่มันลงมาเนี่ยก็เพราะว่าเซ็ตมันลงจัดอะ เซ็ตมันลงหนักมันจะขึ้น มันก็ น่าเกลียดไปนะ <laughs> มันไม่ดูเพื่อนนะเออนะแต่กราฟยังไม่ได้เสียทรงนะ กราฟยังไม่ได้เสียทรง ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปนะครับ ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไป วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ แนวต้านหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ตัวถัดมา SCB อ่า SCB ก็ ขาลงนะ ขาลงนะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ เก้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่บาทห้าสิบสตางค์นะ ห้ามหลุด เก้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะ ถ้าหลุด เก้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ แนวรับถัดไปคือ แปดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้านะ ถัดมา PTTEP นะครับ PTTEP ก็ลง ตามเซ็ตนะครับ ลงมา หนึ่งบาทนะ หรือคิดเป็น ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไม่ได้เสียทรงนะครับ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิมนะ คนที่มีหุ้น ก็ ถือต่อไปได้นะครับ คนที่มีกำไรอยากล็อกกำไรก็ ขายออกก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใคร ทนถือนะ มีทุน หนึ่ง ร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ถือไปได้นะครับ ยังไม่หลุด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ก็ยังเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะ ถือไปเรื่อยๆแหละสำหรับ PTTEP นะครับ ตัวถัดมา AOT นะ AOT อ่ะ ตอนนี้ ใจตุ๊บๆต่อมๆแล้ว ถ้าใครซื้อที่ หกสิบหก นะ หกสิบหก ยังไม่ได้ขายเนี่ย ก็ ต้องรอลุ้นนะวันนี้ <laughs> อย่าลืมวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบห้า ด้วยนะ นะครับ ถ้าใครไม่ได้ขายนะ เมื่อวานก็บอกไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าเรามีกำไรก็ล็อกกำไรหรือกันหน้าทุนไว้ด้วยนะครับ อืม ตัวนี้ เหมือนเดิมนะ ก็คือ หลุด หกสิบหก นะ หลุด หกสิบหก ก็อย่าไปถือนะครับ เออ อย่าไปถือนะ ถัดมา CPALL นะครับ CPALL ตอนนี้ลงมาที่แนวรับ สำคัญนะ ลงมาที่แนวรับสำคัญ แต่ว่ายังลงได้อีกอยู่นะ แต่ว่ายังลงได้อยู่นะ เพราะว่า CPALL เนี่ย แนวรับสำคัญจริงๆ คือ ห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งมีโอกาสลงมาต่อด้วย นะ CPALL นะ ก็คือถ้าใครจะรอเก็บนะครับ ก็รอที่ตรงนี้เลย ห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะ อืม แต่ว่าถ้าใครที่มีหุ้นแล้วแบบ เฮ้ย ฉัน ไม่เป็นไร ถือได้ ก็ก็ถือไปนะครับ ก็ถือไปนะ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำว่า ถ้าเรา รู้ว่า ไม่ใช่รู้สิ ถ้าเราดูว่าเฮ้ยมันมีโอกาสลงต่อนี่นะ เราจากที่ขาดทุน ก็ควรตัดขาดทุนรีบขาดทุนให้มันเจ๊งก็เจ๊งให้มันน้อยอ่ะนะครับ มันจะได้มีกำลังแบบมีกำลังไปสู้ต่อนะ ไม่ใช่ว่าเจ๊งเยอะๆแล้วแบบโอ้โห ติดหุ้นไม่ไหวนะครับ นะ โอเค ตัวถัดไปฮาน่านะครับฮาน่า หลุดหลุด นะครับฮาน่าหลุดแล้วนะครับ ที่ให้ไป บริเวณแนวรับเนี่ย หลุดไปแล้วนะ ถ้าหลุดเราก็เลิกนะครับ ถ้าหลุดเราก็เลิกนะครับ เงินก็หาย ราคาก็หลุดนะครับ แบบนี้ก็เลิกก่อนนะครับ รอดูที่แนวรับถัดไปคือ สี่สิบหก บาท นะครับ อืมนะ ถ้าติดตอนนี้ก็ต้องต้องยอมหมอบอ่ะนะครับ อืมนะ ใครที่ ติดอยู่แถวแถว ห้าสิบเจ็ดบาท ห้าสิบหก บาทก็คัดไปเถอะนะครับ นิดเดียวนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามารอรออีกดีกว่า เพราะว่าแนวโน้มเนี่ยมันยังลงอีกใช่ไหม แนวโน้มมันลงอีกเนี่ย ภาพมันเป็นเหมือนภาพนี้เลย อ่ะผมเอาให้เพื่อนๆดู ลักษณะเหมือนกันไหมเนี่ย เขาขึ้นมาปืด แล้วก็ลงมาแตะเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเด้ง แล้วลงต่อเห็นไหม อันนี้เหมือนกันขึ้นมาปืด ลงมาแตะเส้นค่าเฉลี่ยเด้ง แล้วลงต่อ จังหวะที่ลงต่อเนี่ยมันหลุดแล้วเงินหายไหมหายเงินหาย หายไหม หาย คราวนี้ ยังไงครับ คราวนี้ยังไง นี่ไง เห็นไหม ลงต่อวินาศสันตโลเลยตรงนี้เห็นไหม มันก็มีโอกาสลงต่อแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ลองเอาไปพิจารณาดูนะเฮ้ยถ้ามันมัน pattern มันเหมือนกันเลยอ่ะ คุณจะ action ยังไงนะครับ อ่า จะไม่ขายก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าแต่กราฟเนี่ยมันบอกว่ามีโอกาสที่จะลงต่อนั่นเองนะ ลงต่อถึงไหนก็นี่เลยอ่ะสี่สิบหกถ้าสี่สิบหกรับไม่อยู่ก็สามสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ นะครับ โอเค ตัวถัดมา True อ่ะ True ก็ หลุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลุด stop loss แล้ว หลุด stop อันนี้มันแผนตั้งนานแล้วนี่ หลุด stop loss ตั้งนานแล้ว นะครับ สำหรับตัว True ไม่ได้ดูนานนะ อ่ะ ตัว True ถ้าจะรอนะครับ ถ้าจะรอก็มารอแถวๆเนี้ย ห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ ถ้าห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์รับไม่อยู่ ตรงนี้เลยนะ แถวๆห้าบาทเลยนะ ตีไว้ห้าบาท นะครับ สำหรับ True นะ อ่า โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมี ประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ อืม ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสงสัยหุ้นตัวไหนติดหุ้นตัวไหนอยากให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหนพิมพ์เข้ามาข้างล่างได้นะเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับวันนี้คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ